Gashadokuro หรือ Odokuro ในฐานะกำแพงเหล็กของไทระ อัศวินขุนนางใต้อานัตของไทระโนะมาซากาโดะ ณ ปัจจุบัน ตระกูลไทระถูกตราหน้าว่าเป็นตระกูลล่มสลาย และการตีหน้าตัวเองว่าเป็นส่วนหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ตระกูลต้องกลายเป็นแบบนี้ ก่อเกิดความรู้สึกผิดภายในใจ จนกลายเป็นคำสาปอสูรภายในส่วนลึกสุดของทุ่งแม่น้ำที่กังมนะ เอาล่ะ บทนำเป็นส่วนฉบับที่ทุกคนรู้จักเขาในเรื่องราวหลัก แต่หลังจากนี้เรามาเล่าเรื่องราวก่อนที่จะรู้จักเขานะคะ สมัยก่อน เขาไม่ได้ถูกเรียกว่า Gashadokuro เกิดในครอบครัวซามูไรที่คอยรับใช้ขุนนางหลายชั่วอายุคน เกิดมาโดยไม่มีชื่อ ไม่มีนามสกุลแต่อย่างใด ช่วงที่เขาเริ่มรับใช้ขุนนาง เขาเองก็ทำตามประเพณีครอบครัวของตน คอยภักดีผู้เป็นเจ้านาย จนกระทั่งเขาเห็นขุนนางที่ตนคอยภักดี บังคับให้ชาวราษฎรเป็นเครื่องมือสร้างความสนุก ด้วยความที่เขาถือกฎและเกียรติยศเป็นที่ตั้ง มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผิด ซามูไรหนุ่มคนนี้จึงหันดาบไปยังขุนนางที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ทองคำ และถอดชุดเกราะสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศถูกตราหน้าว่าเป็นพวกกบฏ จึงลงโทษด้วยการโยนเขาลงหลุมลึกสุดของอาณาจักร หรือที่ทุกคนรู้จักอีกชื่อว่าสนามประลองลอยฟ้าโบราณ ชั้นลึกสุดที่นั่น ทาสและชาวราษฎรจะถูกบังคับให้ต่อสู้กัน ใครก็ตามที่หยุดฟาดฟันจะกลายเป็นศพใต้ดาบของคนอื่น สำหรับเขาที่เป็นคนยกเกียรติยศ กฎทั้งหมดของซามูไรมีข้อหนึ่งเขียนไว้ว่า จงปกป้องสิ่งที่ตนคิดว่าเชื่อมั่น เขาได้ต่อสู้กับเรื่องพวกนี้ด้วยความโกรธอย่างไม่ลดละ เอาชนะผู้ท้าชิงที่กล้าหันดาบมาทางเขา แม้แต่สุนัขรับใช้ของขุนนางก็ไม่เว้น เลือกที่จะไว้ชีวิตคนที่ต่อสู้เพื่อความอยู่รอด และแล้วนักรบคนนี้ก็ได้รับนามใหม่ว่ามาโมรุ ซึ่งมีความหมายว่าการปกป้องด้วยความจริงใจ และในเวลาต่อมา เขาได้รับพระราชทานนามสกุลภายหลังว่าไทระเพื่อเป็นเกียรติยศแก่ความกล้าหาญ ต่อสู้ฝ่าฟันขึ้นมาจากด้านล่างของสนามประลอง ปลดปล่อยชาติที่อยู่ในนั้นให้เป็นอิสระ เมื่อย้อนกลับไป นักรบผู้ได้รับนามใหม่ยังไม่เข้าใจสิ่งหนึ่ง การทรยศนั้นพูดง่ายก็จริง หากไม่เคยมีความเชื่อมั่นอย่างแท้จริงถึงสิ่งที่ตนเองทรยศ ตอนนี้เขาเข้าร่วมส่วนหนึ่งของกองทัพไทระมือขวาของไทระโนะมาซากาโดะพร้อมกับโล่ยักษ์และดาบยาวที่มีความสามารถต้านทานคนนับพันที่ประตูอสูรจึงได้อีกนามตามชื่อโล่ของเขา กำแพงเหล็กของไทระ เขาจึงตั้งสัตย์สาบานต่อผู้นำตระกูลไทระในชีวิตที่เหลืออยู่ต่อจากนี้เป็นต้นไป ไทม์ไลน์ตอนไทระมาโมรุเป็นการเข้าร่วมสงครามกับสองตระกูลหลักของเฮอันเคียว ตระกูลไทระทะเลาะกับตระกูลมินาโมโตะและตระกูลฟูจิวาระ รอบนอกของไทระมาโมรุเป็นนักรบโหดเหี้ยมและเด็ดขาด แต่ภายในคือบุคคลแม่ทัพตัวอย่างที่เหล่าอัศวินภายใต้การปกครองของเขาให้ความเคารพ ในชีวิตท่านแม่ทัพผู้นี้ไม่เคยอ่านหนังสือมากนัก จึงกลายเป็นนิสัยที่ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือที่มีคำศัพท์เกินไป หลังจากฝึกซ้อมแต่ละวัน ไทระมาโมรุจะขี่ม้าออกจากค่ายและกลับมาพร้อมกับจดหมายกองกองหนึ่ง ชื่อเหล่านั้นติดอยู่ในใจมาโดยตลอด ชื่อแรกที่ไทระมาโมรุจำได้คือมาซาอิจิโร่ จดหมายของเขาไม่เหมือนจดหมายฉบับอื่นตรงที่เขียนด้วยลายมือประณีตบนผ้าป่านที่พี่สาวของเขาส่งมาให้ หวังว่าชีวิตของมาซาอิจิโร่จะเข้มแข็งและยืนยันเหมือนผ้าป่าน เขาเก็บจดหมายฉบับนั้นไว้ลึกๆใต้ชุดเกราะเหนือหัวใจ หากต้องตายในสนามรบจดหมายฉบับนั้นก็คงปลอดภัยกับที่ที่เขาถูกฝัง ค่ายหลักของไทระค่ายหนึ่งถูกตั้งอยู่ในส่วนลึกของยมโลกแถวแม่น้ำซันสุใกล้ๆกับทุ่งดอกฮิกังวานะ ทำไมถึงลงเอยเป็นผู้พิทักษ์ทุ่งดอกฮิกังวานะ เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ค่ายพักหลักของไทระในขณะนั้น สถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่มนุษย์คนเป็นๆไม่ควรอยู่ เพื่อคงสภาพร่างและสติสัมปชัญญะเสบียงที่ลำเลียงมายังที่นี่ถูกประดิษฐ์ด้วยสารลับในการดึงพลังของดอกฮิกังวานะ หากเสบียงไม่พอ พวกเขาก็แค่อาจจะเสียสติสัมปชัญญะ และนี่อาจจะเป็นส่วนข้อสันนิษฐานหนึ่งนะคะ ว่าความคลุ้มคลั่งของตระกูลไทระมาจากส่วนนี้ก็ได้ เขายังจำภารกิจสุดท้ายในฐานะซามูไรอัศวิน จงคงความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมของตระกูลไทระจึงรวมเข้ากับศาสตร์สาบานใหม่แก่ฮิกังวานะจนทุกวันนี้กลายเป็นความแข็งแกร่งรูปแบบที่เราเคยเห็นทุกวันนี้ แม้ว่าอิสรภาพจะอยู่ตรงหน้าก็ตาม เขาเลือกที่จะอยู่ตามคำสั่งของตระกูลไทระมากกว่าอิสรภาพและสนามรบสุดท้ายของเขา เมื่อสองปีก่อน ภายในเต็นท์บัญชาการเหล่าแม่ทัพต่างวางแผนยุทธศาสตร์โต้ตอบกองทัพฟูจิวาระ วางแผนยุทธศาสตร์จู่โจม ขณะที่บางคนวางแผนแนวป้องกัน การถกเถียงเริ่มรุนแรงขึ้นจนถึงขั้นลงไม้ลงมือ สุดท้ายการถกเถียงยุติด้วยการยอมรับกันว่า พวกเขาจะสั่งกำลังบุกโจมตีเป็นการยุยงว่าพวกเขาคิดที่จะตั้งใจบุกโจมตี ข้างนอกค่ายฟูจิวาระ ไทระมาโมรุได้นำทัพนักรบไทระชั้นยอดบุกโจมตีตามแผนการบนกำแพงปราสาท Onmyoji ของฟูจิวาระเริ่มจัดทัพเปิดใช้งานเครื่องดนตรีเป็นอาวุธโจมตีโต้ตอบนักรบไทระทำให้แม่ทัพไทระตกหลุมพรางตามแผน ด้วยความพยายามต่อเนื่องกองกำลังที่กระจัดกระจายรวมตัวกันอีกก่อนจะหลบหนีพร้อมกับเขา แม่ทัพของฝั่งฟูจิวาระได้ตามกลุ่มพวกเขาที่กล้ามาหยามถึงถิ่น แต่สถานการณ์พลิกผัน เขาสามารถล่อศัตรูได้ตามแผนกองกำลังไทระที่หลบซ่อนอยู่ก็ปรากฏตัวขึ้นมาส่งผลให้กองกำลังไล่ตามของฟูจิวาระแบ่งออกเป็นสองส่วน และโจมตีจนเหลือ Onmyoji ผู้กล้าแกร่งหลบหนีผ่านเวท Onmyoji หลังจากสกัดกองกำลังไล่ตามฟูจิวาระ เขาได้เจอกองกำลังมินาโมโตะรุกคืบพวกเขาต่อ นี่เป็นช่วงเวลาอันตรายที่สุด ภายใต้การบังคับบัญชาของแม่ทัพกำแพงเหล็กของไทระ เขาสั่งกองกำลังของเขาอย่าเข้าปะทะหรือโต้ตอบ จงมุ่งหน้าไปยังทางเหนือรวมกำลังกับกองทัพของไทระโนมาซากาโดะที่รออยู่ที่นั่นก่อน ท่ามกลางแสงฝนมีเสียงกรีดร้องของสหาย แม่ทัพกำแพงเหล็กของไทระเข้าปกป้องอัศวินพันธมิตรด้วยโล่ถือดาบและวิ่งออกจากขบวน อัศวินฝั่งมินาโมโตะต้องกลายเป็นว่าเฝ้ามองอย่างหมดหนทาง ขณะที่มองอัศวินของตนถูกปล่อยทิ้งไว้เบื้องหลัง สุดท้ายก็สลัดกองกำลังมินาโมโตะได้อีกครั้ง ก่อนการต่อสู้ครั้งสุดท้ายจบลง นักฆ่าสุริยันผู้บ้าคลั่งก็กลับมามีสติอีกครั้ง บางทีเขาอาจรู้ชะตากรรมของตัวเอง ผูกอัญมณีระยิบระยับสองสีไว้รอบคอทารกเพศหญิงตัวน้อย ฝากทายาทสายเลือดสุดท้ายของตระกูลไทระกับไทระมาโมรุผู้ใต้บังคับบัญชาที่ไว้ใจมากที่สุดพร้อมกับภารกิจ จงพาเด็กคนนี้ไปยังที่ที่สงบในยามชัย ให้เด็กคนนี้เติบโตในสถานที่ที่ปลอดภัยนั้นด้วยนะ ดวงจันทร์ส่องหลังควันไฟ เสียงกีบชาวมาวิ่งทำลายความเงียบสงบ ไทระมาโมรุอุ้มทารกไปในอ้อมแขน ฝ่าสายลมยามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยเลือดและสงครามตามทางเดินยามชัย ดังจากไทระมาโมรุหลบหนีสายตาพวกไล่ตามของมินาโมโตะกลุ่มใหม่ที่ไล่ตามมา เขาก็มาถึงดินแดนห่างไกลของยามชัย ณ ปัจจุบัน ดินแดนแห่งนั้นได้รับนามภายหลังว่าปราสาทสุริยัน ไทระมาโมรุล้มลงด้วยความอ่อนล้า วางทารกไว้ในหญ้าสูงดึกเพื่อไม่ให้ศัตรูพบ เผื่อว่าจะมีคนพบเด็กคนนี้ไปเลี้ยงดู ก่อนเขาจะอ้อมเส้นทางพยายามทำให้พวกไล่ตามของมินาโมโตะสับสน แต่กลับโดนซุ่มโจมตีติดต่อกันถึงสองครั้ง ส่งผลให้มีคนเสียชีวิตจำนวนมาก รวมถึงไทระมาโมรุเองก็เช่นกัน